สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กๆ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับคุณครูสาลี่คายละมั่งในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องสระอิกับสระอีนะคะ สระอิสระอี วันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนคุณครูก็มีบทเพลงสระอิกับสระอีมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้น วางไว้ข้างบนตัวอักษรนะจ๊ะ ดูสิ ปิติ นิธิ มิสิ อินั้นจำกันให้ดีนะเธอ ดูสิสระอิ แม้มีตัวสะกด ไม่ลดคงลอยบนอักษรนะจ๊ะ ชิงช้ามาวิ่งโพพินบินว่อน แน่นอนคำอิมีเสียงสั้นจริงๆ
ต่อกันด้วยบทเพลงสระอีต่อกันเลยค่ะ
คำอีมีมากมายนี้มีดีปีตีสี่สระอีนี่นะ สนุกนักหนาลอยไปลอยมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอีสระอีอยู่ที่ไหนปอปลาต่อเต่าอยู่ล่างสระอี ปีตีมีสระอี ปีตีมีสระอี ฟังนี่สิสระอีเสียงยาว ฟั งนี่สิสระอีเสียงยาว คำอีมีเพื่อนมากมายอ๋อนั่นไงตัวสะกดสระอีงามงดต่างไม่ละลดเดินตามกันมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอีฉีกและปีกใช่ไหมมีตัวกอไก่เป็นเพื่อนตามมา จีนปีนมีสระอี จีนปีนมีสระอีฟังนี่สิสระอีเสียงยาวฟังนี่สิสระอีเสียงยาว
จบไปแล้วนะคะกับบทเพลงสระอิกับสระอีนะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆพอจะเข้าใจหรือยังว่าสระอิกับสระอีมันเหมือนหรือว่ามันต่างกันอย่างไรถ้ายังไม่เข้าใจเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันเลยค่ะ รูปสระอิ อันนี้คือรูปสระอินะคะ ต่อไปเป็นรูปสระอีนะคะให้นักเรียนดูนะคะสังเกตดูว่าสระอิกับสระอีมันเขียนเหมือนกันไหมมันเขียนไม่เหมือนกันนะคะสระอิมีขีดไหมคะไม่มีขีดส่วนสระอีมันจะมีขีดค่ะ คำถามชวนคิดค่ะ สระอิกับสระอีออกเสียงต่างกันอย่างไรคะนักเรียนทราบไหมเอ่ยว่าสระอิกับสระอีมันออกเสียงต่างกันอย่างไรสระอิมันจะออกเสียงสั้นส่วนสระอีทำไมคะมันจะออกเสียงยาวเพราะว่ามันมีขีดข้างบนสระอิ สระอี เสียงมันจะยาวเห็นไหมคะ ต่อมานะคะ สระอิสระอีเขียนอย่างไรและวางอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ นักเรียนทราบไหมเอ่ยว่าสระอิกับสระอี มันวางอยู่ตรงไหนของพยัญชนะคะ ข้างบน ใช่ค่ะมันจะวางอยู่ข้างบนพยัญชนะนะคะมันจะไม่อยู่ข้างหน้ามันจะไม่อยู่ข้างหลังและมันก็จะไม่อยู่ข้างล่างมันจะอยู่ข้างบนอย่างเดียวค่ะ ต่อมานะคะสระอิ เป็นอะไรคะมันเป็นสระเสียงสั้นมันจะวางอยู่ข้างบนพยัญชนะ ส่วนสระอี อันนี้คือรูปสระอีนะคะ สระอีเป็นสระเสียงยาววางอยู่บนพยัญชนะ วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กนักเรียนกันด้วยนะคะ เราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเนี่ยคือตัวอะไร ใช่ค่ะ มันคือลิงนั่นเอง และทำไมคะ ลิง มันเป็นสระเสียง เป็นสระอิเสียงสั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาสะกดคำว่าลิงพร้อมๆกันเลยนะคะ ลออีงอ ลิงค่ะ ให้สังเกตดูนะคะ มันคือสระอิ เพราะว่ามันไม่มีขีดนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้คือดอกอะไรคะนักเรียน ดอกอะไรคะ มันคือดอกมะลินั่นเองค่ะคำว่ามะลิเป็นสระอะไรคะ สระอีเสียงสั้นนะคะ เรามาสะกดคำว่ามะลิพร้อมๆกันเลยนะคะ มออะมะ ลออิลิ เก่งมากค่ะ อันนี้นะคะเด็กๆ คุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าสิ่งนี้ไหมคะว่ามันคืออะไร มันมีอยู่ทำไมคะ เกือบทุกบ้านเลย บ้านคุณครูก็มี มันคืออะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ มันคือท่าแดนฝาชีนั่นเอง สระอีเห็นไหมคะ มันคือสระเสียงยาวนะคะ เรามาสะกดคำว่าฝาชีพร้อมๆกันเลยค่ะ ฝออา ฝา ชออี ชี สระอี เสียงยาวค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ตัวอะไรคะ มันคือหอมออีหมีนั่นเองค่ะ หอมออีหมีสระอีเสียงยาวนะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ว่าสระอีกับสระอีทำไมคะ มันจะวางอยู่บนพยัญชนะเท่านั้นเลย เห็นไหมคะ มันจะไม่อยู่ข้างหน้า มันจะไม่อยู่ข้างหลัง และมันก็จะไม่อยู่ข้างล่าง มันจะอยู่ข้างบนเท่านั้นค่ะ เก่งมากนะคะ มาสรุปบทเรียนนะคะสระอีกับสระอี สระอีทำไมคะ เสียงสั้น สระอีทำไมคะ เสียงยาว เป็นสระเสียงสระอีเป็นสระเสียงสั้น จะวางอยู่บนพยัญชนะเท่านั้น ส่วนสระอีทำไมคะ เป็นสระเสียงยาวและมันจะวางอยู่บนพยัญชนะเท่านั้น ใช่ไหมคะ จากที่สังเกตมาเนาะคำสระอีกับสระอี สระอีกับสระอีเนี่ยจะวางอยู่ข้างบนพยัญชนะเท่านั้น จะไม่อยู่ที่ใดๆเลยนอกจากข้างบนอย่างเดียวนะคะ นี่จะเป็นใบงานนะคะ ใบงานที่ 7 วันนี้ ก็คือให้นักเรียนทำไมคะ ฝึกทักษะการเขียนรูปสระนะคะ เรามาดูคำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนรูปสระอีให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 ฝึกเขียนสระอิและสระอีตามวิธีการเขียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ ส่วนข้อที่ 2 อ่านและเขียนจำนวนพยัญชนะต้นกับสระอิและสระอีจากคำที่กำหนดให้ ดูนะคะ ดูตัวอย่างนะคะคำว่าปิ พยัญชนะต้นคือตัวปอปานะคะ ส่วนสระนะคะสระอิถูกต้องค่ะ ลองสะกดคำพร้อมๆกันนะคะปออิปิ ส่วนอีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็เป็นใบงานที่ 7 เหมือนกัน ดูคำแรกนะคะคำว่าอะไรคะคำว่าสีนะคะ พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกสอเสือนะคะ เก่งมากค่ะ แล้วสระล่ะคะ สระอะไรเอ่ยสระอีค่ะ เรามาสะกดคำพร้อมๆกันเลยนะคะสออีสีนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจกันแล้วนะคะ ก็ทำไมคะ ลงมือทำใบงานกันได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องสระอิและสระอีกันไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เข้าใจหรือยังว่าสระอิกับสระอีมันออกเสียงต่างกันอย่างไร และมันอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ วันนี้ชั่วโมงนี้คุณครูสาลี่ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ส่วนชั่วโมงหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากนักเรียนติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันในชั่วโมงต่อไปสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย